สังเกตตัวเองให้ดี เปิด3ราศี ราหูย้ายครั้งใหญ่ โชคลาภ เงินเข้าแบบล้นกระเป๋า ทำนายดวง3ราศี หลังราหูย้ายครั้งใหญ่ 17 ตุลาคม 2566 ส่งผลต่อชีวิต ทั้งดวงการงาน ดวงการเงิน โชคลาภ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ3ราศี ราหูย้าย โชคลาภ เงินเข้ากระเป๋าแบบเต็มๆ ได้แก่ ราศีเมษ ราหูย้ายออกจากราศีเมษ ดวงชะตาพ้นจากอุปสรรคที่ยากๆ และได้รับโอกาสใหญ่ และความสำเร็จมากกว่าเดิม ที่ผ่านมาความคาดหวังอยากให้ตัวเองสำเร็จ และมีอาชีพที่มั่นคง จริงๆ คุณก็ได้สัมผัสกับความสำเร็จนั้นมาแล้วในระดับหนึ่ง เพียงแต่อาจจะยังไม่เป็นไปตามความต้องการของคุณ เรียกว่าดีแต่ยังไม่พอ เพราะคุณคิดใหญ่ อยากเป็นเสาหลัก และเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลคนอื่นๆได้แบบรวยมากๆไปเลย ดังนั้นหลังจากนี้เป็นจังหวะทองที่จะเริ่มลงทุนและเห็นผลกำไรอีกครั้ง ความปังที่มาและจะเริ่มเห็นผลกำไร อีกทั้งความปังที่มาจากต่างประเทศ ได้ของใหม่ ได้ของใหญ่จัดเต็ม ราศีมิถุน ราหูคือดวงแห่งความสำเร็จให้กับชาวราศีมิถุน จะสังเกตได้ว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา ชาวราศีมิถุนเคยผ่านจุดต่ำไปแล้ว และก็เพิ่งเริ่มจะฟื้นตัวดีขึ้น เพียงแต่ยังไม่คงที่ โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน มีปัญหาให้เห็นตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาทำให้บางคนมีหนี้สินที่ต้องหาเงินมาปิดหนี้ให้หมด ส่วนการลงทุนใหม่ๆ ก็ใช้เงินเยอะ อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง จึงมีให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่อย่างไรก็ตาม ช่วง1 ปีที่ผ่านมา คุณเริ่มจับทางถูก เห็นทางสว่าง เพียงแต่หลังจากนี้จะต้องต่อยอดความสำเร็จให้ยิ่งใหญ่ ราหูย้ายครั้งนี้เข้าไปในเรือนการงาน และมีดาวเสาร์อยู่ในเรือนราหูทำให้มีโอกาสได้ทำงานใหญ่ โดยเฉพาะสิ่งที่คุณคิดจะลงทุนไว้แล้ว แล้วยังไม่ได้ทำ จะได้เริ่มรุกหน้าขยับโปรเจกต์ ทั้งออนไลน์ ที่ดิน และต่างประเทศ สำหรับคนที่คาดหวังจะมีโชคในเร็วๆนี้ เป็นช่วงที่ดีของคุณ มีโชคใหญ่ในรอบหลายปี ใครอยากมีลูกจะสมหวัง แถมจะมีบริวารดีๆ เพิ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างชาติ หรือใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศจะดีเยี่ยม ราศีพฤษภ ราหูคือดวงการงานของชาวราศีพฤษภในช่วง1 ปีครึ่งที่ผ่านมาได้ตกไปอยู่ในตำแหน่งวินาศของดวงทำให้ชาวราศีพฤษภถึงแม้ว่าจะมีงานใหญ่งานใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆมีโอกาสดีๆแต่ก็ยังไม่วายพบกับปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่ตลอดทั้งเรื่องงานเรื่องคนที่เข้ามาก่อให้ความไม่สบายใจและผลงานก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่หลังจากที่ราหูจะย้ายครั้งใหญ่ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้ ราหูจะย้ายเข้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภทำให้คนเกิดราศีพฤษภมีโชคใหญ่เรื่องงานรวมไปถึงความก้าวหน้าในชีวิตแบบสุดๆตลอด1 ปีครึ่งนี้เพราะมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความก้าวหน้าตั้งรับอยู่ด้วยจึงทำให้ครั้งนี้เป็นโอกาสทองที่จะจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะงานประจำงานออนไลน์หรือธุรกิจใหม่จะทำให้มีเงินเป็นกอบเป็นกำแล้วที่สำคัญใครที่พลาดเรื่องโชคลาภมาตลอดทั้งปีจะเริ่มเห็นโชคลาภทางการเงินกลับมาอู้ฟู่อีกครั้งเรียกได้ว่าย้ายแบบนี้ดียาวตลอด1 ปีครึ่งหลังจากตุลาคมนี้สร้างฐานะให้มั่นคง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ